เราจะวาดอะไรคะ
ว่าหนอน
วาดหนอนหนอนเป็นยังไง อันนี้อันนี้คืออะไรลูก
โอ หนอน
หนอน อ๋อนี่ตัวอะไรคะเนี่ย
หนอน
หนอนเก่งจังเลยแล้วมีอะไรเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
หนอนมีตาไหม มีตากี่ข้าง อุ๊ยสวยจังเลย เฮ้ยหนอนเหรอเนี่ยโอ้มีปากด้วยเหรอน่ารักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่เก่งมากลูกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอุ้ยน่ารัก หนึ่งอันนี้อะไรหรอ อุ้ยน่ารักจริงเลยหนอนหนอนกินอะไรลูก
นั่นนาไม้
ใบไม้เดี๋ยวใบไม้กินตรงไหนเนี่ยดูสิ มีใบไม้ไหมหรอ วันนี้น้องเอ็นได้ระบายสีหนอนตัวสีอะไรคะอันนี้อันนี้วันนี้หนอนสีอะไรคะ
มาสีมือ
หนอนสีชมพูจริงหรอ เก่งมากเลยลูก หนอนเอด้าน่ารักจังเลย
นอนเทเจ้าวิ
หนอนน่ารักมาก ว้าวมันเก่ง สุดยอดเลย
น้องนี่นะมา
อันนี้อะไรคะ
ไม้
เอาใบไม้ดอกไม้เหรออุ้ยสวยมาก เก่งอ่ะ
นอนเฮ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
นอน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 
อันนี้อะไรคะ
มาบาบาบา
ไหนสิโอ้สวยมากเลยอันนี้อะไรคะ
ไม่
ใบไม้ ใบอะไรนะดูสวยจังเลย
แต่วิเซเว่นก็มี ไม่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 
อันนี้อะไรคะ
ฮาวิสบอยดาฮาฮาไอ
คืออะไรคะ อันนี้สีอะไรลูก
มาวิมามามามิมาฮามิเทเฮเฮเย